แล้วก็รวมไปถึงคุณภาพผู้เล่นนี่โหครบเครื่องจริงๆนะครับคือจะหาจุดอ่อนที่เราจะอาศัยเล่นงานเนี่ยก็ยากมากนะครับ โดนคอมเมนต์สนั่นเลยครับแฟนฟุตบอลแซวกันใหญ่เลยนะครับ บอกว่าทำไมไม่ประกาศเพจบุรีรัมย์ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับอันนี้คลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูเบื้องหลังฟุตซอลไทยกันหน่อยนะครับก็แพ้ให้กับบราซิลแชมป์โลกห้าสมัยไปแบบสุดจะต้านเลยนะฮะหนึ่งประตูต่อเก้านะครับ ในเกมนัดสุดท้ายรอบแรกนั่นเองนะครับเกมนี้ใครได้ดูกันบ้างนะครับนะฮะคุณผู้ชมฮะก็ต้องบอกว่าช้างศึกของเรานี่ก็สู้ได้สุดๆแล้วนะครับงัดทุกกลยุทธ์ทุกวิธีนะครับแต่ว่าเจอระดับทีมเบอร์หนึ่งของโลกอย่างบราซิลนี่เขาเรียกว่าครบเครื่องนะครับสมราคากับการเป็นเต็งแชมป์นะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่ามีทั้งระบบทีมที่สุดยอดนะครับความเฉียบขาดพละกำลังความสามารถเฉพาะตัว แล้วก็รวมไปถึงคุณภาพผู้เล่นนี่โหครบเครื่องจริงๆนะครับคือจะหาจุดอ่อนที่เราจะอาศัยเล่นงานเนี่ยก็ยากมากนะครับเอาเป็นว่าเราได้อะไรเยอะเลยนะครับในเกมนี้นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่ามันเป็นรายการระดับโลกด้วยนะครับเขาเองก็คงไม่มีเหยาะแหยะมาปล่อยให้เราแน่นอนนะครับหาโอกาสยากมากเลยนะครับที่เราจะโคจรมาเจอกับเขากับทัวร์นาเมนต์ทางการแบบนี้นะครับ ก็ได้รู้แหละนะครับว่ามาตรฐานของเราเนี่ยมันอยู่ในจุดไหนนะครับซึ่งหลังจบเกมนะฮะโค้ชมิเกลก็ให้สัมภาษณ์บอกว่านักเตะของเรานี่ได้สู้กันเต็มที่แล้วนะตนเองก็เห็นหัวใจนักสู้ของทุกคนและวันนี้บราซิลเองเขาก็เล่นได้ดีมากๆด้วยนะครับลูกทีมหลายคนก็มาบอกว่าไม่เคยเจอการเล่นระดับนี้มาก่อนเลยนะครับที่รวดเร็วดุดันแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขนาดนี้นะฮะ ส่วนเรื่องสกอร์เนี่ยไม่มีใครอยากโดนยิงมากขนาดนี้หรอกนะแต่เราเล่นอย่างดีที่สุดเพื่อหยุดเขาแล้วเราพยายามเล่น power play เพื่อหยุดการไหลของสกอร์แถมผู้รักษาประตูของเขาก็ยังเซฟได้ดีอีกด้วยแต่เราก็สู้เต็มที่ที่สุดแล้วนะฮะอันนี้คือบทสัมภาษณ์ของโค้ชมิเกลที่ก็มองว่า ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเราได้ประสบการณ์ได้การเรียนรู้นะครับจากทีมเบอร์หนึ่งของโลกในเวลานี้อย่างบราซิลนะครับไม่ได้สนใจสกอร์นะครับที่เราแพ้แบบถล่มทลายแบบนั้นนะฮะสรุปว่าช้างศึกตัวเล็กของเราเนี่ยจบที่สองในสาย B นะก็จะไปรอเจอที่สองของสาย F นะครับก็ต้องรอดูว่าจะเป็นใครนะครับฝรั่งเศสหรือว่าอิหร่านนะครับก็รอดูกันอีกทีนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยจะมีโปรแกรมเจอกันเองด้วยนะครับสำหรับฝรั่งเศสกับอิหร่านที่เข้ารอบไปแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่รู้ผลนะครับว่าใครจะจบที่หนึ่งที่สองนะฮะก็รอติดตามดูครับนะฮะนั่นคือเรื่องของฟุตซอลนะครับไปต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นครับคุณผู้ชมครับ เป็นการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม แข้งทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ นะครับที่จะเตรียมทำศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับซึ่งจะมีขึ้นอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะฮะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กันยายนนั่นเองนะครับ ซึ่งเราเองจะเป็นเจ้าภาพนะครับจัดที่บุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับ ซึ่งเราอยู่ในสาย H นะครับร่วมกับอิรักฟิลิปปินส์และก็บรูไนนะฮะคุณผู้ชมฮะปรากฏว่ามีประเด็นตรงที่อิเมอร์สันเปเรล่าเนี่ยแบโผออกมา ยี่สิบสาม คนเนี่ยมีแข้งบุรีรัมย์ ติดโผมาเกือบยกทีมเลยครับคุณผู้ชมครับทั้งหมด สิบเก้า คนนะฮะ ก็มี สี่ คนเท่านั้นนะครับที่มาจากทีมอื่นๆนะครับแฟนบอล แน่นอนว่าในเมื่อประกาศมาแบบนี้นะครับ โดนคอมเมนต์สนั่นเลยครับแฟนฟุตบอลแซวกันใหญ่เลยนะครับ บอกว่าทำไมไม่ประกาศเพจบุรีรัมย์ <laughs> บางคนก็บอกว่านี่มันไม่ใช่ทีมชาติไทยนะแต่เป็นทีมชาติบุรีรัมย์นั่นเองนะฮะ แล้วก็บุรีรัมย์เวอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะครับก็ตามนั้นครับในเมื่อบุรีรัมย์เขา ได้สิทธิ์จากทางสมาคมให้ดูแลชุดนี้นะครับเขาเองก็มีสิทธิ์ที่จะจัดการนะครับนะฮะแต่ว่า มันก็มีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียนะครับในเมื่อสามารถเรียกเก็บตัวได้อะไรได้ตลอดแล้วก็อยู่ในคาถานะครับดูแลก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยสำหรับทีมชุดนี้แต่มันก็มีผลเสียก็คือ ถ้าผลงานไม่ถูกใจนะครับโดนแซวแน่นอนนะฮะสำหรับชุด ยู ยี่สิบ นะครับที่ได้รับการดูแลจากบุรีรัมย์นะครับก็ รอดูแล้วกันนะครับเรื่องนี้มันมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะคุณผู้ชมฮะก็ โปรแกรมนัดแรกนะครับเราจะเจอกับฟิลิปปินส์นะยี่สิบห้ากันยายนนี้นะครับเตะทุ่มครึ่งนะครับ ติดตามถ่ายสดได้ที่ เอ เอส Play นะครับนะฮะก็รอส่งใจเชียร์ให้กับน้องๆช้างศึก ชุด ยู ยี่สิบ กันนะครับนะฮะที่ต้องคว้าตั๋วไปชิงแชมป์เอเชียให้ได้ก่อนนะครับโดยเป้าหมายของชุดนี้ก็คือไปฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ ให้ได้นะครับตั้งเป้าหมายใหญ่เลยสำหรับการเข้ามาดูแลของบุรีรัมย์สำหรับน้องๆชุด ยู ยี่สิบ นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะอันนั้นคือประเด็นที่ผมต้องฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ